สูตรวายุพ่อทุกสถาบัน <laughs> เนี่ย2ตัวล่างสูตรพิเศษเหมือนกันดูสิโอ้โห 1 2 3 4 5 6 7 ชนะติดต่อกันมา 7 ครั้งแล้วเดินดีแบบนี้มาประมาณ120 งวดในช่วง 10 วันนี้ก็แพ้ไปแค่ 2 วันเองนะแล้วกำไรเยอะด้วยเพราะเจ้าประคุณทำไมเรากำไรเยอะรู้ไหม สวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางการเล่นหวยลาวงวดประจำวันที่ 15 มกราคม 2567 โดยปรมาจารย์หนึ่งเดียวเราเล่นกันด้วย App SharkFin นะครับใครยังไม่มีก็ไปโหลดมาติดเครื่องไว้แล้วก็สมัครสมาชิกกันเดือนละ 49 นะครับสำหรับหวยลาวก็ใช้งานได้ละถ้าเป็น Super VIP ก็ใช้ฟังก์ชันอื่นๆได้ครบเลย หวยอื่นๆก็เยอะแยะมากมายลองไปดูแพ็กเกจกันได้นะเอาเร็วๆนะสำหรับคนที่ติดตามหวยลาวอยู่ก็จะพบว่าสูตรวายุพ่อทุกสถาบัน <laughs> มีแพ้ไปงวดหนึ่งดูสิ อันนี้คือสูตรวายุนะครับถ้าใครเอาเร็วๆนะว่าเอ้ยงวดนี้ใช้อะไรอาจารย์ก็คือวายุ2ตัวบน2ตัวล่างอาจจะไม่ได้ชนะมากเท่ากับ2ตัวบนแต่ว่าก็ยังโอเคอยู่สูตรอื่นได้ไหมสูตรเมคาก็ยังใช้ได้เมคาเนี่ยเลขจะน้อยกว่าถ้าใครอยากรู้ว่าเอ้ยมันไม่เห็นมีตัวเลขเลยกดปุ่มตรงนี้กดดูสูตรแต่คุณต้องกดในวันที่หวยออกนะครับแล้วก็สมัครเป็นสมาชิกคุณถึงจะกดดูเลขได้เลขเขาก็จะบอกในแอปเราจะไม่บอกในคลิปเพราะบางคนอาจจะใช้สูตรไม่เหมือนกันบางคนก็สลับไปสลับมาหรือผสมสูตรอย่างเงี้ยนะฮะ2ตัวล่างสูตรพิเศษก็ใช้ได้นะ แต่ถ้าเอาสูตรวายุกับพิเศษผสมกันมันจะ work ไหมนะครับก็ลองมาดูแล้วลองตัดเลขดูนะครับ จะเห็นว่างวดหน้านี้น่าเล่นสำหรับ2ตัวล่างนะควรจะใช้สัก2สูตรนะครับสูตรวายุกับโบราณผสมกันแล้วก็ตัดเลขทุนเขาจะอยู่ประมาณ36ถึง44หางนะครับต้องดูพรุ่งนี้นะว่ามันตัดออกมาแล้วมันจะได้เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าคุณจะตัดเลขได้คุณต้องเป็นซูเปอร์ VIP นะครับนะเหมือนเดิมหวยลาวเอาสั้นๆแค่นี้แหละนะจะได้ไม่ยืดเยื้อ สำหรับคนที่เป็นแฟน SharkFin แล้วอยากรู้หวยอื่นมันมีตัวไหนน่าเล่นบ้างก่อนอื่นคุณต้องเป็นซูเปอร์ VIP แล้วอาจารย์จะเปิดให้ดูนะฮะสำหรับสูตรผสมนะครับสูตรผสมอันดับแรกอาจารย์ดูอยู่เรื่อยๆก็คือฮั่งเส็งบ่ายสูตรพิเศษ2ตัวล่างเขาไม่ต้องใช้สูตรอื่นเสริมช่วยเลยนะถึงแม้ว่าเขาจะมีแพ้บ้าง2ครั้งหรือแม้แต่3ครั้งติดต่อกันแต่ก็ยังพบว่ามีกำไรสูงอยู่เพราะว่าสูตรพิเศษตัวเลขน้อยแล้วก็หุ้นฮั่งเส็งคุณต้องเป็นซูเปอร์ VIP นะครับคุณถึงจะเข้าใช้ได้2ตัวล่างนี่แหละ work ดีที่สุดไม่ต้องตัดนะครับ อีกอันนึงที่น่าสนใจมาแรงตอนนี้นะก็คือหุ้นไทย2ตัวล่างสูตรพิเศษเหมือนกันดูสิโอ้โห ดูดิเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ชนะติดต่อกันมา7ครั้งแล้ว P&L ขึ้นพุ่งไปถึงไหนแล้วไม่รู้เนี่ยนะครับ ถามว่าเอ๊ะอาจารย์แล้วพอเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวมันแหกโค้งอีกอันนั้นก็คือมันเป็นเรื่องของความเสี่ยงแล้วคุณจะต้อง manage ทุนของคุณด้วยนะครับจริงๆแล้วการที่คุณเล่นหวยด้วยสูตร SharkFin สิ่งที่จำเป็นมากๆเลยก็คือการ manage ทุนคุณจะมาใช้วิธี all in แบบว่ามีร้อยใส่ร้อยมีพันใส่พันมีหมื่นใส่หมื่นไม่ได้จะเห็นว่าถ้าคุณเล่นแบบเดียวอย่างเงี้ยทั้งเดือนเนี่ยคุณก็จะมีกำไรแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ๆเข้ามาเล่นแค่งวด2งวดแล้วคุณแพ้คุณก็จะเลิกเล่นไปโดยปริยายเห็นไหมมันก็มีสูตรมันแหกโค้งมันอะไรบ้างแต่ว่าในช่วงเนี้ยมันเดินดีอาจารย์ก็จะบอกเดินเป็นช่วงเห็นไหมครับอาจารย์จะไม่บอกว่าวันนี้เล่นอะไรวันนั้นเล่นอะไรอาจารย์บอกว่าช่วงนี้เราเล่นสูตรอะไรสูตรอะไรมันเดินแล้วถ้ามันแพ้ติดกันสัก3งวดคุณก็ต้องเบรกไว้นิดนึงเผื่อว่าสูตรมันยังไม่เดินแล้วพอสูตรมันกลับมาเดินแล้วค่อยตามต่อก็ดูประวัติจาก60งวด30งวดย้อนหลังตอนนี้หุ้นไทยถือว่าดีมากไปดูอันอื่นบ้างที่ปกติที่เดินกันนะใครไม่รู้นะก็คือดาวโจนส์เนี่ยนะฮะ2ตัวบนใช้สูตรวายุกับสูตรพิเศษแล้วก็ตัดเลขชับอย่างเงี้ยครับอยู่ได้ฮะกินไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะช่วงนี้นะเขาเดินดีอย่างนี้มาน่าจะนานพอสมควรแล้วถ้านานพอสมควรเนี่ยจะต้องเป็นสูตรวายุนะครับสูตรวายุเนี่ยเดินดีแบบนี้มาประมาณ120งวดแต่ช่วงนี้ผสมสูตรพิเศษเข้าไปแล้วก็ตัดเลขต้นทุนคุณจะน้อยลงเรื่องของเรื่องเป็นแบบนี้เฉพาะช่วงนี้นะ30งวดย้อนหลังเนี่ยดีมากเลยลองไปเล่นดูไปดูอื่นๆครับลาประตูชัย2ตัวล่างมีคนเข้ามาถามไงอาจารย์ก็เลยกดดูให้อาจารย์ยุ่งมากเลยช่วงนี้นะลาประตูชัย2ตัวล่างนะครับสูตรโบราณโอเคสูตรโบราณก็จะเป็นแบบนี้ ก็ไม่ได้เดินแบบติดกันแน่นคุณก็จับจังหวะถ้าไหนมันชนะแล้วเว้น2งวดงวดหน้าเนี่ยก็น่าเล่นอย่างนี้เป็นต้นลาวสันติภาพครับลองไปดูกราฟนะฮะแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเอ๊ะสูตรไหนมันเดินดีแล้วก็ดีมากๆนะครับอันนี้พิเศษวายุตัดเลขนะครับลองดูนะพิเศษวายุแล้วก็ตัดเลขอ่ะ ก็ดีอยู่แหม2งวดที่ผ่านมามันแดงไปนะครับนะวันนี้ก็ลองใหม่ดูนะครับประชาชนลาวประชาชนลาว ประชาชนลาว2บนวายุ นะครับก็เดินติดกันมาแบบในช่วง10วันนี้ก็แพ้ไปแค่2วันเองนะวิธีดูก็ดูแบบนี้ดูง่ายๆดู30วันก่อนแต่บางทีเราอาจจะไม่ต้องรอ perfect 30วันก็ได้เอ๊ะช่วง10วันเป็นยังไงช่วง10วันมันเดินดีแล้วก็เราก็ follow ได้เพราะว่าบางทีสูตรมันอาจจะเดินไม่นานถึง30งวดก็ได้มันอาจจะเพิ่งไต่เพดานบินนะฮะลาวสตาร์เมื่อวานเหมือนจะไม่ถูกมั้งลาวสตาร์2ตัวล่างวายุ ไม่ถูกนะครับแต่ว่าเขาก็เดินดีนะฮะติดกันมางวดนี้ก็น่าเล่นนะแต่ถ้างวดนี้ไม่เข้าก็อาจจะเบรกไว้ก่อนสูตรวายุมันใช้ทุนเยอะลาวสามัคคีก่อนหน้านี้ดูดีมากเลยเดินยาวๆมาเลยนะครับแต่ช่วงนี้เขาเป็นยังไงฮะ2ตัวล่างสูตรพิเศษ โอ้ก็ยังดีอยู่นะครับเมื่อวานก็เข้าไปนะ10 งวดแล้วก็แพ้2งวดเองนะฮะลองตามดูนะครับลาวกาชาดนี่ก็2ตัวบนก็ใช้โบราณพิเศษนะครับตัดเลขได้ด้วยนะครับเมื่อวานแพ้วันนี้เข้าได้นะครับวันนี้เข้าได้เขามีประมาณ32หางนะครับเวลาตัดเลขรวมสูตรตัดเลขแล้วเหลือแค่32หางนี่ถือว่าน้อยมากเลยนะครับหมายถึงเลขนะเลขน้อยต่อมาครับลาว HD แปลกเว้ยเป็นสูตรที่ใช้เมคาแล้ว work แล้วเมื่อวานถูกด้วยนะลาว HD เนี่ยแล้วกำไรเยอะด้วยเพราะเจ้าประคุณทำไมกำไรเยอะรู้ไหม เพราะว่าสูตรเขาแค่20หางเองคือมันก็เลยยากไงที่จะทำให้สูตรเมคาเนี่ยมัน match กับหวยไหนซึ่งถ้ามันเดินปุ๊บคุณจะต้องรีบเข้าไปเล่นเลยเพราะว่ามันกำไรเยอะนะครับแต่ไม่แน่นะมันอาจจะอยู่ไม่นานแต่ช่วงหลังประมาณสัก15วันก็ดูดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแพ้สัก3งวดแล้วก็อย่าไปใช้นะครับให้โอกาสเขาได้แค่ประมาณสัก3งวดพอเห็นไหมแพ้ยาวขนาดนี้ไม่ค่อยดีซึ่งจริงๆแล้วอ่ะการที่สูตรเลขมันต่ำกว่า30หางเนี่ยอาจารย์พบว่ามันไม่ค่อยดีแต่ถ้ามันเดินถือว่าเป็นโชคลาภของเรามากๆนะฮะก็ลองดูนะไปปรับใช้กันดูนะครับอาจารย์ขอลาไปทำภารกิจก่อนนะเจอกันในกลุ่มแชทนะครับบางทีอาจารย์ก็ไม่ได้เข้าไป บ่อยๆนะฮะจะพยายามตอบให้ได้ดีที่สุดนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับก็เข้ามาคุยกันได้แล้วแต่คุณต้องเป็นซูเปอร์ VIP นะแต่ส่วนถ้าเป็นขอหวยนะขอเลขนะครับก็จะมีอาจารย์เก่งๆครับอยู่ในห้องรวมอันนี้ฟรีนะครับเหมือนกับว่าเข้าได้ทุกคนนะครับ แต่ห้องเทพารักษ์ต้องเป็นซูเปอร์ VIP เอาละเดี๋ยววันนี้อาจารย์ไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ